เอาตามรอบเอาเอาตามนี่เลยดิ
แม่น เอาเอาเอาตามแบบนี้ก่อนมัน
ไว้บ่เอาออกเลยเอา
มันไว้ต้องรอเขาสำรวจ
ฮะไม่เดี๋ยวบ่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 ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะตามอยู่
สาธุฝนจะตกเด้อ
จะถามผมรู้ว่าเขตเขาอยู่ไหน
ตรงเขตเก่าหลักเก่า
รู้ เออรู้
เราไอ้คันเอากอนี่ออกนี่งามงามกว่าเก่าที่งาม
ผานิด เป็นได
บ่บ่เนี่ยผมเดียวออกเลยโน่นน่ะ
รูปงาม
เอาป่าตะกี้มันเป็นท้องนาบ่อยู่นี่
เดี๋ยว หนองครับเป็นหนองเป็นสระ
เป็นหนองคนคนเฮ็ดนาบ่มันคือเป็นหยัง
บ่อน้องบึงบ่อน้องบึง
มันเป็นบึง
วัดอยู่ไสวัด
วัดนี่เด้วัดวัดบินอยู่เออวัด้ป่าอยู่หันมันมีสองหนองสองหนองเท่าแก่เออหนองนึงอยู่หันอยู่
โอ เออวัดป่า เออหนองที่พวกผมมาตะกี้
แมนมีสองบึงนี่
อยู่หลังวัด
เออ มีสองบึงบึงนั่นมันแปลนงามปะยังเลิกแล้วเขาหลอกแล้ว
โครงการ โอ
ดินแลก้น้ำ
โอ้มันแปรถ่วมฮอดเครื่องแล้วดินี่คันนี้มันบ่ติดแล้วนี่
คันนี้ติดอยู่
ในบืนแห้งบืนแห้งลง
ฝาปั๊ม
คันแต่ว่าคันนั้นบ่ติด
ลงที่แรก
ปั๊มไฮดรอลิกจุ่มน้ำแล้วพุ่นน่ะมันสิติดได้จั่งใดเบิ่งในเพิ่ง
ผม
ติดติดลองเรียกติดอยู่
เหนียวมันบ่ขึ้น ที่แรกก็ยืนซ้ำกันพอแล้วกับตัวพุ่นน่ะยืนยืนสูงกว่าตัวนั่นอีกมันนี่บืนไปตะพี่พุ่น
เอาแผ่นเหล็กเขาเอาลงไปดิ
เอาลงแล้วเอาลงไปห้องเอาคันนั่นขึ้นเลย
ดินดูดซ้ำนี่ป่านี่
คันนั้น
ว้ายใส่
คันนั้นก็เกี่ยวขึ้นบ่ได้ตัวน่ะ
ขันเฉียวขันเฉียวบ่มีแห้งอยู่แล้ว
เออ มันเดินมันบ่มีแฮงเดินมันเนาะ
เออแต่แต่มันอย่างแตโตมันกับพ่อเด็กขับจุยๆจ้านี่เนาะ
ได้เอารถ ได้เอารถเกียรมาดึงขึ้นตัวน่ะ
เตี้ย
อย่าตกเด้อฝนแต่ว่าแต่
เอารถเกียรมาดึง
บ่โตดอกบ่โตดอก
ว่ามองมองเห็นดาวอยู่
อืม
ไม่ตกดอก
เอาว่าแรกว่าดิตกแล้วเศร้าเกี่ยวเขาหมดแล้วพอเศร้าตกก็ไปเกี่ยวต่อแล้ว
แบบเมื่อวานนี่ติ
บ้านมันไม่แห้งโพด
นี่เข็นครับ
มืดมาคลิปเดียวรถเจ้า
บ่สิเบิ่งวิธีเพิ่นเอาขึ้นเพราะเป็นความรู้ให้ผู้นั่นไหม
เป็นยังว้ายเครียดอย่างเดียวเหรอครับ
เข็นก็บ่แม่นเข็น50ตันพุ่นติ
ไม่ พูดแล้ว
มาจากขอนแก่นติ
เดี๋ยวคนเขียนอย่างใดบ่ไอ้
คนเจ็บ
มีขอนแก่นกับร้อยเอ็ดเท่านั้นล่ะที่มี
ยังอะไรนั่งรัก
เห็นเด้ผู้ขับขึ้นไหมวันน้ำปิ้งครับมันครับ
นี่เรียก ไอ้แม่นไอ้เสมียนหรือนายหน้าเขาบูมาว่างบ่ายเนี่ย
เตี๋ยเขามาเขามาเบิ่งเหรอเตี๋ย
มาเบิ่งแล้วบัดนี้เขาสิให้คนขับมาเบิ่งบ่
นอกนี่คันนี้ไอ้
คันผุดนอกคันนี้บ่นอกคันนี้
บ่
โอ้ยพัดลมมันจุ่มขี้ตมแล้วมันสิหมุนได้จังไดป๋า
มันมันบ่นอกดิบางเรื่องนี่มันมันติดอยู่
รู้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้สตาร์ทสตาร์ทบ่ได้แล้วพัดลมมันจุ่มขี้ตมแล้วนี่
มีทางเดียวมีทางเดียวแล้วเนาะเช่น
พัดลมมัน เคนต้องเคน
เออจังว่าบ่เดี๋ยวเขียนเลยที่แรกว่าเพิ่นบ่
เอาอ้วนเคนมันยืนลงไปไกลปานนี้ได้อยู่ติ
ฮะ
คันยืนอยู่เทิงๆนี่
บ่แล้วมันให้แต่งนี่มันสิลากมาก่อน
โอ้แต่งลงไปข้างล่างอีกอะ
มันสิลากขึ้นมา
โอ้เอาแผ่นเหล็กมาแล้วก็เอาเอาเคนลงไปหม้องห้อยรถพุ่นน่ะ
แต่แต่ถ้าบอกดีได้มันเป็นกับหมอตะโกนเลย
โอ้นี่
แต่แต่ตอนที่เขาไม่เห็นได้กี่ว่า
เป็นนี่แม่นบ่ได้
เอ้ย
ได้ใส่ตั้งบ่เป็นดินเหนียว เออเนี่ยปวดเหนียวนี่บางนี่เป็นดินสมองมันนี่
เอาเริ่มเริ่มต้นที่มันสิล่มนี่เฮาขุดมาดีๆมันขาดแล้วลงเลยดิ
แม่นรถเลยมันสไลด์ลงเลย
มี
มันไหลลงไปเลยนะ
ไหล
พอหนาดินออกแล้วมันไหลเลยนะ
ไหล
ต้องนี่ตักมาเฮ็ดเขาเอิ้นหยังก็เฮ็ด
เออปะ
ตัก
เบิมจิ
บ่แม่นเขาเอิ้นว่าตักเอาดินเอาน้ำลงไปเป็น เขาเรียกว่า
บอกบอกเพิ่นเดี๋ยวมาดินมาเฮ็ดเบิมนี่แหละเฮ็ดใช่ไหม
บ่อยู่เที่ยวดินมาแจ้งทาง
เออมาแต่งข้างเออเฮ็ดสโลปเออ
เออแต่งคางแล้วก็ให้มันเป็นร่องน้ำให้น้ำไหลลงนี้
แมน
นี่มันสไลด์ลง
ถือหมองแก่นมันก็บ่ล่มแหละแต่ว่าหมองนี้อาจจะเป็นบวกเนาะมันก็เลยสไลด์ลง
อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ธรรมดานะตัวใหม่ต่างหากเลย
บอก บอกคนไปขอปูเลยเด้อ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นบวกหมองนี้นี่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 
เนาะอีหลีบอกคนไปขอปูเนี่ย
บ่
ได้ได้ขอเสียไป
เออปูผมมันสุดยอดเลยจะบอกให้
ไปถวยขึ้นเลยมื้ออื่น
บ่ได้ตัว
เออบอกนี่นะครับ
อุ้ยอ้วนมันต้องใส่แผ่นเหล็กบ่หน่อยเดิอ้วนกันสิเอารถเข็นอ้อมลงไปทางล่าง
ไปบอกไปบอกเดี๋ยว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 กูบอก คนลุกคนลุกเนาะ
โอ้ยรถเข็นลงบ่ได้ข้างล่างสิลงไปหาได้พี่
ว่าไหนเห็นว่าเห็นว่า ขอปูนะครับผมคนลุกเด้อ
แต่งลงนี่ล่ะนี่นี่แต่งลงนี่น่ะ
ขอปูนะครับ
บ่ได้นี่เอายืนนี่แหละ
บ่ถึงรถเข็นก็ไปนำกันนั่นแหล้วเนี่ย
สี่สิบตันนะ
50 ตันก็บ่ได้มันไกลไหม
ไปขอปูนะครับไปขอปูเด้อเอาอีหลีครับพี่สุดยอดไปขอปูผมเด้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาหยังก่อนใส่โตคือเอาอะไรเนาะ
เออ ขอปูผมเด้อไปขอปูผม
เอาไข่เอาหยัง
พอพอปู่อยู่นี่เพิ่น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 แฮงคักอยู่เนาะ
กันเลย
โอ้ยสุดยอดครับ ขอปูผมเลยครับ
เออแต่ป๋านิดไปเฮ็ดแนวใดบุป๋านิดหมื่นตัวเลยลงดูกสวงแตก เนี่ยเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลมันก็ออกมาที่ป๋านิดนี่ต่อหน้าประชาชนบักหลายหมดบ้าน <laughs> ประชาชนหมดบ้าน
โอ้อ้วนดีย่อยเยอะ
ป๋าบอกฟังในลงจังไดก็
ไม่เหยียบรู้ลงเลยเหรอเนาะ
ไม่เกี่ยวเนี่ย
เอาเพิ่นขึ้นไปแต่งผ้าอยู่ในดอนตะปูไม่อ้วน
บ้านปูเลย บ้านผมมีสองปูเด้ปูนี่ ปูตาหากปูคนนี้
โอ
ปูคน
อันนี้ อันนี้
้
แดงปู
ปูเทียงมาแม่นบ่
เบอร์
อันนี้ปูเทียง
เออ
เปลี่ยนเลยหัก
ไอ้แผ่นไอ้หยังก็เย็ดซ้ำไหม
น่ะ
อืมบัดนี้มันตากแดดตากฝนดูเนาะไปเหยียบมันก็รู้แล้ว
บ่แม่นป๋าแต่สุปีป๋าจ้อยก็นี่
แม่นอันนี้มันใหญ่มันหนักเนาะใหญ่น้ำตับ
หนักอยู่ตั้งสี่ตัน <laughs> เปลี่ยนปั๊มใหม่ <laughs> โอ้อย่าตกเด้อฝนสาธุอย่าตกเด้อ
บ่โตดอกบ่โตดอกมาแรงว่าจะตกไว้เอาบ่ได้ไปขายเด้อโทรไปถามเลยว่ามือจังมาเด้อป้ากันมาเออบ่มาก็เดี๋ยวเราไปจอดบ้าน
คันคันตกอีหลีนี่เหลียวบ่เห็นฮอดหัวกิ่งพุ่นนี่นี่
เอ้ย
เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าน้ำบักคักเลย
เอาพญานาคสิ่งมาตั้งไว้ถาม
ว่าเรามีอยู่นี่เด้อยู่อันนี้เขาก็พญานาค
พญานาคสิงบ่
เขาก็ตกอยู่หั่น
พญานาคสิงบ่
แล้วบางทีมันก็จะบุญแล้วถ้า
บัดนี้
ถ้าสิสมหมูมาเฮ็ดตะกี้ไหม
กันเฮาว่านี่มันปีนของประเดี๋ยวมันเลยกูมูลเลยมา
สมผมแต่งทางกันนี่เด้
เอาวันปกโตก็เคยมาเอาดินนี่ติ
ทางกูแล้ว
แม่นตะกี้เฮ็ดนำไอ้ฝนเด้นี่เด้ผู้เก่ามันนี่
โอ้นี่ติที่ฝนล้มอยู่นี่ติ
นี่ล่ะรถอันสองร้อยสองคันน่ะก็ล่มก็ล่มอยู่แถวๆนี่ล่ะรถไอ้ฝนแค่นึง
เออ บวกนี่ล่ะเนี่ย บวกต้นนานี่ล่ะนี่
แม่น เข้ามาสู่สองร้อยก็ล่มอยู่แค่เนี้ยแต่ตะกี้แต่งทางกันนี้เนี่ยทางนี่ขึ้น
แต่งคืนนี้แลนคืนนี้
เนี่ยทางมันเป็นทางกันนี่เลยนี่ทางเก่ามันน่ะนี่
โอ้ทางเก่ามันติ
เออนี่แหละทางเก่าเลยทางเก่าเลยตรงเนี้ย
เอาหมองนี่คือลมกันคันนี่คันว่าทางเก่า
จักบ่รู้
บ่ดิอันนี้มันเลยทางเข้ามาพี่เด้ทางมันยัดไปพุ่นดิ
เอา คันนี้ได้ดึงกันไปนี่ หรือว่าลงไปแล้วก็จมเลย
ดึงแล้ว
โอ้ดึงแล้วก็เลยจม
ดึงดึงมื้อนี้แล้วทีแรกมันยืนสูงกว่าคันนี้เยอะดึงพี่มันติดอยู่ซื่อพี่ซื่อซื่อนูนพี่
แยงไฟในอ้วนแมงเข้าตา
เลยดึงไปเถอะ
เออแยงไฟ
ขั้นไหนขั้นไหนขั้นไหนจมก่อนเนี่ย
ขั้นบนจมวัน
ขั้นนี้
มันพุ่นตรงก่อน
เอาเกี่ยวเขาเนี่ยเห็นแต่ว่าเพิ่นเอามาไปเบิ่งรถกันนะ
เอาแสดงว่าลมลมตั้งหมู่บ้านนี่ติ
ครับเต็มเมื่อวาน
แม่นคันนี้เต้าวัน
ไม่ คันนี้ของก็ล่มมื้อนี้
คันพี่
อันนี้ อันนี้เต็มเมื่อวานคือกัน
เต้าวันคือกันแต่ผีมบ่ได้มาผมจะมาเกี่ยวเขามานี่เพิ่นว่าไปเบิ่งรถไปโค้งขึ้นไปบ่ได้ไปเป้าขึ้นติดนัก
ม ป๋าโพดละติเห็นบ่หัวหน้าขาเราคือหู
แม่น
ป๋าโพดลงน่ะโอ้
ไปให้ให้ส่งให้เจ้าเบิ่งนั่นล่ะ
เออเออส่งมาแหละเดี๋ยวสิให้เห็นความดีความชอบดอก
ดินซีรีส์แหละ จำบุมเออ นี่เพิ่นจะหล่อลงเจ็ดเม็ดบ่เด้นี่เจ็ดเม็ดเด้
บ่ขออย่างเดียวอย่าฝนตกขออย่างเดียวอย่าฝนตก
โอ้จักหน้าฝนเนาะจักดีจังไดแต่ว่าดินดีโพดแต่มันแห้งเด้อหม้องนี้ดินเป็นมันสิออกทรายเด้
โอ้เนี่ยสันดอนน่ะนะ
เออฟังเออฟังฝุ่นมันสิออกเป็นดินเหนียว
อืม
พี่ได้
เออทางนี้เป็นดินดินทรายออกทรายทรายนี่
พอดีเอามาสาดเลยตาย
ไม่ไหวว่ะ
เฮ็ด
เอาอ้วน
มาขอปากวะเขาหูดังวะ
ระดับ <laughs> ระดับหัวเกียงนั่นต่ำกว่าพื้นดินนั่นประมาณห้าสิบเซนพุ่นนี่
แต่ขึ้นไม่ทันเงาหมึก
เฮ้ย
นั่นน่ะตัวนั่นน่ะคันนั่นน่ะ
ย่างนะเป็นตันเล่น
แม
ต่ำก่ว่าพื้นห้าสิบเซนพุ่นนี่นั่น
น โอ้ยสันสันเอาจากพื้นผีลงไปจะว่าจักเม็ดนั่นน่ะ
บ่หมายถึงว่าคันคันฝนตกแหม
เออ โอ้ยเรียบร้อย
เอาละมันนี่
เออปูไปขอปูเด้อบอกบอกกับแกเด้อ
ไอ้แล้วมันนี่
บอกตาแกไปขอปู
บอกบอกเสียเด้อ
นี่เรามันนี่ที่เราขึ้นไปบุญ
ขึ้นเด้อหม
ขาย
ขายได้แล้วมั้ง
ได้ครับมาเอาได้เลย
มองตายมาเด้อมองเลย
บ่เฮา
เอาเดี๋ยวนี้เฮาออกไปขายแล้วว่าแม่นแต่เห็นอยู่ปากทาง
ได้ บ่บ่อยู่นี่เพิ่นสมทีน
บ่เอา เอาไปตรงที่เจ้าของ
เท่าที่เจ้าของที
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ขายรถได้บาทเลย
แต่แต่ว่าเพิ่นอยากขายแพง
เอาคำแพงกับบ่กับบ่บ่ฮีดอกคันเอาแตะหนีไปลงวัดวังน้ำเย็นนี่
เออ อันบ่อันว่าทำเย็นบ่เพิ่นก็ทันได้เว้ากันดอกเพิ่นเคลียร์กันอยู่โอ้คนละบ่
อ๋อเพิ่งขายรถได้บาท
หึก็คือเพิ่นได้อยากว่า180เด้แต่ว่าเราเป็นคนมาตักเองเด้
นี่ครับทีมงาน ทีมงานก็มีสิบล้อสองคันคันนู้นจอดอยู่ทางนู้น
เสียตัวออกมาเด้
จะให้ดู
เอาเราไปแล้ว
เออที่แรกกันตัก
สิบล้อสองคันครับ
ลงเลยละได้จะไปลงเลยก็มีเกิดเนี่ย
มาจากภาคกลางครับ เบอร์มาจากภาคเหนือ
เอาขาวมันเอาจะเมาแต่เราจะอยู่ไปบ่ได้เออเดี๋ยวจะงอกได้ฮะ
พรุ่งนี้จะเอารถเครนห้าสิบตัน รถเครนรถเครนกี่คันพี่
คันหรือสองคันบุ
ต้องสองแหละ
ต้องสองนะคันเดียวบ่ไหวดอกน่ะสองคันรถเก๋ง
ได้ละมือบ่ได้เบิ่งกูบ่ได้เกี่ยวเขาแล้วกูมาเบิ่งรถมาโคเลยเลย
มาเบิ่งนี่แหละเพราะว่าสิเป็นความรู้เวลาเอาขึ้น เริ่มงานสองโมงใช่ไหม
แม่นครับรถเก๋ง
รถเคนนี่เพิ่นสิมาเบิ่งก่อนแต่ท่านเอารถเคนเขาแม่นบ่
เออเอาเพิ่นมาแล้วนี่ละมื้อนี้
บ่มา ในบ่ในบ่มันพวกเซลส์บ่มา มันมันบ่ได้ตกลงราคา
เด้
มันต้องให้ตกลง
ถามเจ้าของรถ
อืม
ดูเจ้าของรถกับผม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 เอาหลายแบบแว่นตายไป
แต่ดินเยอะอยู่นะ ดินเยอะอยู่นะป่านี้ก็เอาข้าวมาเต็มรถเลย เอาไว้รอเจอกันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ให้ดูครับ
เรามาโตเขาเรียกนี่
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดผ้านี่เนี่ยเนี่ยเล่าเนี่ยเนี่ยเราที่มาหลับนี่เขาบอก
โอ้เพิ่นก็ยังมีสันหวาดอยู่เด้อสันเวิร์ดคือสันหวาดวะยี่ยี่ห้อซันอะไรนะ
สันวัด
สันหวาดเออมียี่ห้อมีสันหวาดอีกตัวหนึ่ง
เอารถเจ็ดไปเลยรถเจ็ดเราไปเลย
รถบดก็มี
หน้าห้องน้ำ
เอารถเกี่ยวปานนี้ไปจอดอย่างนั้นเพิ่น
ว้ายปาก
เพิ่นสิบ่ไม่โคหมอกลงหันติปะ
โย่ปากของเป็นหลักไปเติ้ง
ป้าผมอยากเห็นรถแคมป์จังทีไปอีกจะคันอยู่ว่ะซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วเอาวางขึ้นใส่รถน้ำแล้วเนาะเอารถทางน้ำออกเนาะ
แม่โอ้ยเอารถน้ำโอ้ยไปเศร้าแน่ไปจ้ะรถย่านขายเราคันเขาก็ให้เดี๋ยวพอได้ลากเช่นเลยเด้จะลากรถเช่นเลย
เอาเอาร้อยสิบห้าเฮ็ดบ่ได้ติ
บอรถอันที่เฮ็ดเจ้าเอามาคันนั้นหัวเงินไหม
คันละแสนกว่าบาทก็มีเดี๋ยวหาให้
เออหัวเหย้ามิ
นั่นล่ะหัวยาวแสนกว่าบาทแล้วเดี๋ยวหาให้
บ่บ่ได้ไปใส่ดอกบ่เอาก็ได้
มีดูคันนี้ดิ
ย่างไรก็เลียตัวเนาะ